สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องจูนเสียงโดยใช้ Raspberry Pi ร่วมกับตัวนะครับ Sound Card นะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ผมเอาไว้สำหรับในการนะครับจูนเสียงที่รับมาจากตัวไมโครโฟนแบบเรียลไทม์ครับสามารถที่จะปรับคีย์ได้นะครับว่าต้องการเสียงให้สูงต่ำขนาดเท่าไหร่มีฟิลเตอร์เท่าไหร่เพื่อคุณภาพของเสียงที่ถูกจูนออกมานะครับสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์เช่นการร้องเพลงการปรับคีย์ได้นั่นเองครับหรือว่าจะแปลงเสียงเป็นเสียง robot เสียงหุ่นยนต์ฮะซึ่งมีเอฟเฟกต์ต่างๆนั่นเองนะครับนะสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับเราก็จะใช้ในส่วนตัว Raspberry Pi 3B นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับร่วมกับตัวนะครับ Sound Card แบบ USB ครับเสียบเข้ากับตัวพอร์ต USB ของตัวนะครับRaspberry Pi นะครับนอกจากนั้นครับยังใช้ในส่วนของตัวสายแลนเสียบเข้ากับตัวนะครับเราเตอร์เพื่อทำหน้าที่ในการสั่งงานโปรแกรมครับในโปรแกรมเราใช้ภาษา Python ร่วมกับ PyQt นะครับเอาไว้สำหรับในการเขียนแบบนะครับ GUI เพื่อทำให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะใช้งานได้อย่างนะครับสะดวกโดยการปรับคีย์โดยการเลื่อนนะ slide bar ขึ้นลงนะครับตามค่านะครับที่เราต้องการนะครับสำหรับแหล่งจ่ายไฟครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัวแจ็คอะแดปเตอร์ขนาด 5 โวลต์นะฮะกระแสไม่ต่ำกว่า 2 แอมป์นะเนื่องจากว่าตัว Raspberry Pi ขณะที่นะมันกำลังทำการประมวลผลเนี่ยนะครับจะกินกระแสค่อนข้างเยอะฉะนั้นภาคจ่ายไฟต้องดีนิดนึงนะครับนะขณะที่ตัว Raspberry Pi นะครับรับเสียงนะครับจากตัวนะครับไมโครโฟนเข้าสู่ตัว Sound Card นะแบบ USB นะครับก็จะทำหน้าที่ในการอ่านและทำการปรับคีย์นะทำการประมวลผล และส่งนะครับค่าออกมานะครับออกส่งเสียงที่ถูกการปรับคีย์เรียบร้อยแล้วนะไปยังนะครับลำโพงที่มี output ต่อไปนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวลำโพงนี้เราไม่ได้แถมนะครับเราจะทำในส่วนของตัว Raspberry Pi ตัว Sound Card นะครับทางผู้ใช้งานสามารถที่จะหาลำโพงที่มีแจ็คแบบนะครับ Sound Out ขนาด 3.5 มิลลิเมตรเสียบเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานครับเราก็ทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวนะครับ Raspberry Pi นะครับเมื่อจ่ายไฟเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ สังเกตที่ตัวนะครับ แลนตรงนี้นะครับก็จะมีไฟติดนั่นขึ้นมานะครับนั่นแสดงว่าตัว Raspberry Pi เราพร้อมที่จะรับคำสั่งไว้แล้วเรียบร้อยครับสำหรับตัวลำโพงครับแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ขึ้นมาครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับทีนี้
Line in mode.
นะครับสำหรับการใช้งานครับในที่นี้ครับผมเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ในส่วนของตัวเมาส์กับคีย์บอร์ดเสียบเข้ากับ Raspberry Pi เราก็สามารถที่จะใช้นะฮะตัวโปรแกรมนะครับ VNC นะครับในการ Terminal เพื่อทำให้ในการสั่งงาน Raspberry Pi ได้สำหรับตัวโปรแกรม VNC นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ฟรีทางอินเทอร์เน็ตคล้ายๆกับโปรแกรม TeamViewer นะครับแต่ว่าเป็นโปรแกรมที่รันบนระบบปฏิบัติการ Linux นะครับเพื่อทำให้ในการสั่งงานให้ตัว Raspberry Pi เรานั้นทำงานนั่นเองครับ ทีนี้ครับผมเราก็จะเริ่มต้นนะครับโดยการรันโปรแกรมนะครับตัว VNC ขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของตัว IP address ของตัว Raspberry Pi เข้าไปในที่นี้ผมก็คือ 192.168.137.31 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเสียบกับตัวเราเตอร์นะครับตัว IP ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงได้เราสามารถที่จะใช้โปรแกรม Advanced IP Scanner นะฮะทำการสแกนตัว นะครับ IP ของตัว Raspberry Pi ได้นั่นเองนะครับ สำหรับการใช้งานครับเมื่อเราใส่ตัว IP address เข้าไปเรียบร้อยครับแล้วก็ enter ครับนะครับตัว Raspberry Pi ก็จะถามนะครับ username เป็น Pi password ก็คือ Raspberry นะครับ สักครู่นะครับ ครับเมื่อเรานะครับ terminal เข้าไปตัว Raspberry Pi ก็จะเห็นหน้าตาเดสก์ท็อปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัว terminal ตรงนี้ครับ ใช้คำสั่งนะครับ sudo นะครับ su แต่ถ้าเกิดผู้ใช้งานมีเมาส์กับคีย์บอร์ดแล้วก็สามารถเสียบเข้าสู่ตัว Raspberry Pi และใช้จอต่อเข้ากับตัว HDMI ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรม VNC ก็ได้นะครับ สำหรับไฟล์โปรแกรมในที่นี้ครับผมก็ใช้คำสั่ง ls ในการ list ดูนะครับ ชื่อว่า t.py ก็คือ june.py นั่นเองครับ ทีนี้เราใช้คำสั่งครับ sudo นะครับ python นะครับ แล้วก็ t.py นะครับ เสร็จร้อยปุ๊บเราก็ enter ครับ นะครับ ทีนี้ตัวโปรแกรมของเราก็จะเด้ง dialog ขึ้นมาครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมที่เราได้ทำการพัฒนาขึ้นโดยใช้ภาษา Python นะครับ ก็ต้องมีในการ scroll bar ในการปรับคีย์นะครับ hard ก็คือฟิลเตอร์ในเสียงนะครับ ถ้าเกิดค่ายิ่งน้อยเสียงยิ่งนะครับอาจจะคุณภาพเสียงไม่ค่อยดี แต่ว่าถ้าเกิดฟิลเตอร์เราสูงขึ้น เสียงก็จะดีขึ้นครับในที่นี้ แต่ว่ามันก็จะทำการกินการประมวลผลของตัว Raspberry Pi ฉะนั้นเราแนะนำให้อยู่ที่ประมาณ 1-2 นะครับ ก็จะเหมาะสมสำหรับการประมวลของผลของ Raspberry Pi นะครับ เนื่องจากว่าใช้นะครับหน่วยความจำและหน่วยประมวลผลค่อนข้างเยอะนะครับเสร็จร้อยปุ๊บครับ แล้วก็เอาเราเริ่มต้นที่คีย์นะครับ 300แล้วกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสามารถปรับ นะครับ ขึ้นลงตรงนี้ได้นะครับ เป็นบวกเป็นลบ ถ้าเกิดเป็นบวกเสียงจะยิ่งสูงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลบเสียงก็จะยิ่งต่ำลง ขั้นแรกครับเราลองที่นะฮะลบ300กว่าก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จร้อยปุ๊บนะฮะเราก็คลิกโอเคครับ เมื่อเราคลิกโอเคปุ๊บนะครับ การประมวลผลก็จะขึ้นมาที่ตัวเดสก์ท็อป ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเราลองพูดดูครับ อันนี้ไมค์ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล ฮัลโหล test 1 2 3 4นี่คือการทดสอบการ stream เสียง แบบเรียลไทม์โดยใช้ไมโครโฟนร่วมกับตัว Sound Card และตัว Raspberry Pi ในการประมวลผล นะครับ ประมาณนี้ก็เทียบกับเสียงผมได้นะครับ ว่าเสียงผมประมาณนี้แล้วก็ผ่านตัวเครื่อง ฮัลโหล test ฮัลโหล test อันนี้ก็คือเสียง นะครับอยู่ที่-300นะครับ ทีนี้การหยุดการประมวลผลครับ แล้วก็คลิกที่ตัวเดสก์ท็อปตรงนี้ครับ แล้วก็ ctrl บวก c นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเริ่มค่าใหม่อย่างนี้ ผมเปลี่ยนไปบวก 600 แล้วกันครับ เสร็จร้อยปุ๊บแล้วก็โอเค กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ฮัลโหล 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 test 1 2 3 4ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4นี่คือการ stream เสียง นะครับ ค่าที่ 600ทำให้เสียงมันสูงขึ้นนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับ กดที่ด้านหลังของ Terminal แล้วก็กด ctrl บวก c ครับ เพื่อเป็นการ terminate โปรแกรมนะครับ ลองที่ 860 บ้างนะครับ ดูเสียงว่าเปลี่ยนเป็นยังไง ก็กดโอเค ฮัลโหล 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 test 1 2 3 4 ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4นี่ไมค์ครับ ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4 นี่คือการ stream ค่าเสียง ค่าอยู่ที่ประมาณ 860 แบบ real time รับค่าจากไมโครโฟน ผ่าน sound card ให้ตัว Raspberry Pi ทำการประมวลผล แล้วก็บีบอัดเสียงแปลงเสียงให้ออกมาทางลำโพง เหมาะสำหรับในการ นะครับใช้กับเครื่องดนตรีในการปรับคีย์ของนักร้องก็ได้ นะครับ หรือเอาไว้สำหรับในการเพิ่มเอฟเฟกต์ของเสียงที่ผ่านเข้ามาในไมโครโฟนก็ได้ นะครับ ประมาณนี้ครับ ครับ อันนี้ก็คือตัวหน้าตาโปรแกรมนะฮะที่รันโดยใช้ภาษา Python ร่วมกับ PyQt นะครับ ถ้าเกิดต้องการหยุดนะครับ ก็ กดที่ Terminal ด้านหลังแล้วก็ ctrl บวก c เพื่อเป็นการ terminate โปรแกรมที่อยู่ใน background thread ของตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ เครื่องนะครับบีบอัดและแปลงเสียงแบบเรียลไทม์รับค่าจากไมโครโฟนร่วมกับนะฮะ sound card USB โดยใช้ Raspberry Pi แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ